ป้าสั่งของให้น้องอีกชิ้นหนึ่งนะเร็วๆเข้า
โอเค โอเค
มันน่ารักมากแล้วน้องจะกรี๊ดเลย น้องต้องสอนป้าก่อน เอา 1 ถึง 5 1 ถึง 10 ไง
One. Uno.
Uno.
Dos.
Dos, tres, cuatro, cinco.
Seis.
สี่ฮะ
S E I S, seis.
C S.
C S.
ใช่ไหม
S E I S.
C C อะไรนะ C S.
C S.
C S แล้วก็ siete ใช่ไหม
Siete ใช่
Siete แล้วอะไรอีก
แปด Ocho.
ฮะ
Ocho.
โอ๊ต
O C H O.
โช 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 อ่ะ Ocho.
Nueve.
ฮะ
Nueve เก้า
นูเหรอ
Nueve.
นูเอ
N U
เวเหรอ
N U E V E.
Nueve อ่ะ
10ก็คือ diez.
10 D เลยนะ
D I E S เอ้ย
D S.
S Z Z ขอโทษ
D D A
D I E Z D I E Z D S.
D S เอาใหม่ Siete, ocho, nuevo เอ้ย nuevo <laughs> Nuevo.